ผมเข้าใจนะ สิ่งที่ผมพูดในเวลานี้ ผมไม่ได้ว่าใครนะ แต่ผมกำลังพูดว่าสิ่งที่มีความจำเป็นเนี่ยกับการใช้รถ Supercar คันหนึ่ง สวัสดีครับ อ้น พี วี เค ครับผม วันนี้ผมมาเล่าเรื่อง สิบ เคล็ดลับนะครับ ในการซื้อรถ Supercar ที่มีความคุ้มค่า และตอบโจทย์ในตัวคุณ ผมเชื่อว่ารถ Supercar เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยใฝ่ฝัน และเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเวลาจังหวะและเงินในกระเป๋าคุณมันมาถึงสิ่งที่ควรจะแก้การคันได้ก็คือคุณจะต้องครอบครองมัน แล้ววันนี้ผมจะมานั่งเล่าให้คุณฟังว่า วิธีการที่จะครอบครองรถ Supercar สักหนึ่งคันเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดเนี่ยสิบหัวข้อประเด็นหลักๆให้ทุกท่านฟัง เริ่มจากข้อหนึ่งครับผม คุณต้องเข้าใจก่อนว่ารถ Supercar เนี่ยมันมีหลาย segment จะเป็นรถเก๋ง รถ เอส ยู วี รถ สี่ ประตู คุณต้องเลือกก่อนว่าคุณจะเอารถ สอง ประตู สี่ ประตู เอส ยู วี คุณจะใช้รถประเภทไหนนะครับ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ก่อน สิ่งที่คุณจะพึงตัดสินใจตัวนี้ คุณก็ต้องรู้ว่าความฝันของคุณเนี่ยที่คุณอยากจะได้รถสักคันหนึ่งเนี่ยคุณต้องการรถแบบไหน แต่การที่คุณจะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้เนี่ยคุณต้องมีวิธีคิดก่อนในข้อแรกเนี่ยคุณต้องตั้งธงไว้ก่อนนะครับ มาถึงข้อที่สอง หลังจากคุณมีธงแล้วคุณต้องหาข้อมูล ข้อมูลเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะครับ ในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ในโทรตรงโทรทัศน์ทีวงทีวีมีทุกอย่างไม่เหมือนแต่ก่อน เดี๋ยวนี้เวลาคุณซื้อของอย่างหนึ่งเนี่ยคุณซื้ออะไรอย่างหนึ่งเนี่ยไม่มีรายละเอียดที่คุณครบหมด มีการคอมเมนต์ในช่องทางโซเชียลมีเดียมีครบหมด คุณต้องเอารายละเอียดพวกนี้เนี่ยมานั่งวิเคราะห์ตึกตรองนะครับว่าสิ่งที่คุณจะซื้อเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตสำหรับรถที่คุณจะเลือกมาใช้เลือกมาประดับบารมีของคุณ ข้อสองสำคัญมาก ต่อจากข้อสองเนี่ยครับมาเป็นข้อสามนะครับ หลังจากที่คุณเนี่ยตรึกตรองหาข้อมูลดีแล้ว คุณรู้แล้วว่าตอนนี้คุณมี budget เท่าไหร่ คุณรู้แล้วว่าคุณจะซื้อมือหนึ่งหรือมือสอง บางคนเนี่ยมีตังค์นะครับผม ฉลาดเลือกนะครับผม เลือกซื้อมือสองก่อน เอามาลองเป็นน้ำจิ้มก่อน ขอใช้สักปีสองปีก่อนวะ เอามาใช้ให้มันรู้สึกว่ามันแก้อาการคันไปสักระยะหนึ่งก่อน แล้วค่อยขยับขยาย เยอะมากครับ ผมจะขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่งในข้อถัดไปสำหรับรถมือสอง Supercar ข้อสามเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยต้องเลือกครับ คุณต้องฟันธงไปว่าคุณจะต้องใช้มือหนึ่งหรือมือสอง จากข้อสามเนี่ยคุณไปที่ข้อสี่เลย ในข้อนี้ถ้าคุณเลือกผิดนี่นะ คุณยุ่งเลยนะ คุณต้องแยกสถานะรถคันนี้ที่คุณจะใช้เนี่ยให้ชัดเจนนะครับ เพราะอะไรครับ รถ Supercar เนี่ยบางรุ่นบางยี่ห้อเขาไม่ได้มีดีไซน์เขาไม่ได้ทำไว้ให้คุณมาใช้เนี่ยเหมือนกับรถปกติทั่วๆไป เหมือนคุณใช้ได้ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่ คุณใช้ได้แค่บางเวลา คุณใช้ได้แค่ในพื้นที่ที่มันเรียบๆในถนนที่มันถนนที่มันเรียบๆเป็นมอเตอร์เวย์เป็นถนนที่มันไฮเวย์ที่มันสามารถวิ่งได้เต็มที่ไม่มีอะไรขลุกขลักขลุกขลักสามารถขับได้อย่าง smooth แต่ถ้าคุณเอารถพวกนี้มาใช้เป็น day use เนี่ยที่คุณจะใช้ทุกวันเนี่ยสิ่งที่คุณจะตามมางานเข้าแล้วครับ คุณจะเจอกับค่า maintenance เนี่ยที่สูงมาก ไม่ว่าคุณจะเจอกับทางลูกระนาดคุดคาดคุดคาดช่วงลงช่วงล่างของคุณก็จะไปก่อน ถึงเวลาอันควรเลือกครับเลือกให้ถูกต้องว่ารถคันนั้นนะที่คุณจะเลือกมาใช้เนี่ยคุณจะเอามาใช้เนี่ยในลักษณะไหนต่อไปข้อห้าคุณมีเงินแล้วนะครับเพราะคุณมีเงินแล้วเนี่ยแต่บางทีคุณไม่ฉลาดเลือกคุณไม่ฉลาดเลือกยังไงครับบ้านเราเนี่ยข้อห้าเนี่ยคือเรื่องสภาพอากาศบางครั้งเนี่ยผมเข้าใจนะสิ่งที่ผมพูดในเวลานี้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมกำลังพูดว่าสิ่งที่มีความจำเป็นเนี่ยกับการใช้รถ Supercar คันหนึ่งกับความฝันเนี่ยบางทีมันมาเนี่ยคนละทางคุณฝันอยากได้รถ Supercar สักคันหนึ่งคุณไปเรียนจบจากต่างประเทศมาคุณเคยใช้รถที่เปิดประทุนในแถบยุโรปคุณขับไปนู่นไปนี่คุณโอ้มีความสุขบรรยากาศดีแต่ที่นี่เมืองไทยที่นี่เมืองไทยครับคุณจะเปิดประทุนมาทำอะไรครับผมไม่รู้นะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมผมแค่มาแชร์ทุกอย่างให้ทุกท่านฟัง เพื่ออยากจะให้ทุกท่านเองเนี่ยได้พึงประโยชน์สูงสุดในการเลือกรถ Supercar สักคันหนึ่งคุณเอามาทำไมครับราคาก็สูงกว่าปกตินะครับเพราะภาษีนำเข้าเนี่ยมันมีมากกว่านะครับรถที่เปิดประทุนกับรถที่มันเป็นหลังคาแข็งเนี่ยราคาสูงกว่า option ที่ได้มาเนี่ยแพงกว่าสิ่งที่คุณจะต้องใช้งานคืออะไรคุณเปิดประทุนเนี่ยคุณเปิดกี่ครั้งผมซื้อมาเมืองไทยอะครับฝนตกเนี่ย เจ็ดแปด เดือนและที่สำคัญคือไอ้ผ้าใบเนี่ยที่เป็นผ้าใบเนี่ยนานวันเข้ามีโอกาสรั่วด้วยคนที่เคยใช้รถ Supercar จะทราบดีบางครั้งเนี่ยเปิดประทุนอยู่ อากาศครึ้มๆมีความสุขฝนตกจะปิดผ้าใบค้างลิเกเลิกมาถึงข้อหกครับผมเมื่อกี้ดูเดือดไปแล้วนะมาถึงข้อหกข้อหกนี้ก็ไม่แพ้กันคุณต้องศึกษาในรายละเอียดข้อมูลศูนย์จำหน่ายที่คุณจะไปซื้อเขาไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือมือสองถ้าคุณจะซื้อมือหนึ่งผมถามคุณนะซื้อผ่าน grey market ต่างๆคุณมั่นใจได้ยังไงในเรื่องของการบริการหลังการขายของเขาว่าเขาสามารถที่จะรองรับการ maintenance ของคุณได้ตลอดอายุการใช้รถของคุณรถบางรุ่นรถบางคันคุณรออะไรทีเป็นหกเดือนเรื่องนี้พึงระวังไว้นิดนึงครับหรือแม้แต่คุณซื้อรถมือสองก็ตามคุณก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีว่ารถคันนั้นๆของคุณเนี่ย สามารถซ่อมบำรุงได้ที่ไหนว่าที่ไหนซ่อมได้ที่ไหนซ่อมเป็นที่ไหนซ่อมเก่ง คุณใช้มือถือของคุณเนี่ย search แป๊บเดียวคุณเจอทันทีคุณจะใช้ทุกวัน คุณจะใช้อาทิตย์ละวัน คุณจะจอดโชว์เฉยๆในบ้าน นะครับหรือว่าคุณจะขับเดือนละครั้งคุณเลือกเอาครับ คุณเลือกศูนย์บริการที่ดี เอาไว้ซ่อมบำรุงรถของคุณ นะครับผมฝากไว้ข้อนี้ มาถึงข้อเจ็ดก่อนข้อเจ็ดเนี่ยคือ ดูความชำนาญของผู้ขายความชำนาญของผู้ขายของในความความหมายของผมคืออะไรครับผมอย่างเช่นไม่ได้อวยนะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใครทั้งนั้นนะครับในการทำ อี พี นี้สมมุติว่าคุณอยากซื้อพอร์ชสักคันหนึ่งคุณนึกถึงอะไรคุณนึกถึงใครนะเวลานี้ในเมืองไทยคุณรู้คุณผมรู้ว่าคุณนึกถึงใครทำไมคุณถึงคิดถึงเขาเพราะคุณมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเขาเป็น dealer คุณมีความอุ่นใจในการซื้อรถจาก dealer แล้วยิ่งรถยี่ห้อที่ผมบอกเนี่ยพวกคุณรู้ดีอ่ะพูดเลยก็ได้พวกรถพอร์ชเนี่ยเพราะผมก็ใช้อยู่ผมก็เลือกความสบายใจในการที่จะเอาเข้าศูนย์เพราะผมเองถึงแม้ผมจะมีประสบการณ์ในการ อยู่ในวงการรถยนต์มาตลอด ยี่สิบห้า ปี แต่บางอย่างเทคโนโลยีบางอย่าง ผมก็ต้องยอมรับครับว่า เราก็ต้องพึ่งคนที่มีความชำนาญสูงกว่าเราทำไมผมต้องซื้อมาทันนั้นนะครับ เก้า ปี สิบ ปี เวลาสมมติจะซ่อมเกียร์ทีเนี่ยลูกละล้านอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนแบตทีทำอะไรทีลูกละ ห้าหก แสนนี้ทำไมต้องมานั่งจ่ายแบบนั้นนะสู้เราทำประกันไปเลยดีกว่าไหมก็ทำให้ผมอุ่นใจในการขับขี่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าขับไปแล้วขับมากขับน้อยจะมีผลกระทบยังไงนะครับไม่ต้องมานั่งกักๆในการขับขี่ พอดูความชำนาญแล้วนะครับ คุณก็ต้องมาเรื่องของการ ข้อ แปด เรื่องของการเช็คประวัติ เช็คประวัติรถยนต์ อันนี้คือรถยนต์มือสอง คุณต้องเช็คประวัติครับ การเช็คประวัติไม่ยากครับ เดี๋ยวนี้เช็คแหล่งต้นที่เขาซื้อมาครับผม เช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ขอประวัติเขา เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่เขารักรถ คนที่เขาดูแลรถขับรถประเภทนี้เขาจะเก็บมันนั้นทุกอย่างไว้ครบหมด ถ้ารถคันนั้นเนี่ยมีการเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้ครบหมด คุณก็พึงได้เลยว่ารถคันนั้นโอเค มาถึงข้อ เก้า ครับผม ใกล้ครบแล้วนะครับ ข้อ เก้า เนี่ยคือข้อที่สำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเลือกที่สุด ทดลองขับ คุณจะทดลองขับได้ยังไง ผมว่ายากนะ บางครั้งเนี่ยเจ้าของเขาไม่ให้ไม่ให้คุณทดลองขับ แต่ถ้าเจ้าของใจดีใจดีเขาอาจจะให้คุณทดลองขับ ตัวเลขไมล์เป็นตัวบ่งชี้ชี้วัดเรื่องของสมรรถนะได้พอสมควร แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่ารถบางคันเนี่ยจอดนานๆนะแล้วไม่ได้ขับเนี่ยมันมีโอกาสเสียหายมากกว่ารถที่ขับขี่ปกติ ถ้าคุณได้มีโอกาสได้ลองขับ คุณขับนะครับ ขับแบบระมัดระวังด้วย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วรถ Supercar เนี่ยเขาไม่ให้ขับกันหรอกครับ เพราะว่าชนขึ้นมาทีเนี่ยมันไม่คุ้มจริงๆนะครับ มันเสียหายหมดเลย ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ก็หาดูวิธีเลือกเอาว่าจะสามารถที่จะทดสอบสมรรถนะตัวนี้ได้ยังไงนะครับ ใช้วาทศิลป์ในการพูดคุย และใช้ความระมัดระวังรอบคอบในการขับขี่ ถ้าคุณได้ทดลองขับ ข้อสุดท้าย เรื่องการต่อรองราคา เรื่องการต่อรองราคามันคือศิลปะ นะครับ ผมบอกเลยว่ารถที่คุณอยากจะได้เนี่ย บางครั้งเนี่ยรถรุ่นนั้นเนี่ยมันเป็นรถที่ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นเป็นรถที่ไม่ค่อยมีในเมืองไทยอะครับ คุณอาจจะต่อรองได้นะ พอสมควรนะ แต่ราคาพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีราคากลางให้คุณนะคุณต้องหาข้อมูลเยอะพอสมควร ก็เน้นย้ำนะครับ เรื่องการต่อรองราคาคือศิลปะนะครับ ฝากไว้เรื่องการต่อรองราคา ทำการบ้านก่อน ตามที่ผมบอกครับ ในข้อต้นๆนะนะ ถ้าคุณทำการบ้านดีแล้ว คุณจะรู้ว่ารถคันนั้นเนี่ยควรซื้อในราคาไหน ซื้อในราคาไหนเนี่ยนะครับ แพงกันนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ย แต่คุณได้รถที่ดีกว่า คุณต้องเลือกรถที่ดีกว่านะครับ อย่าไปเลือกที่ราคาที่มันต่ำกว่า สิบ ข้อที่ผมกล่าวมานะครับ ถือว่า มีเหตุและผลพอสมควรในการที่คุณจะนำไปใช้ในการเป็น สิบ เคล็ดลับในการเลือกซื้อรถยนต์ Supercar ให้มีความคุ้มค่ากับคุณนะครับ แล้วตอบโจทย์ของคุณด้วย นะครับ ผมหวังว่า อี พี นี้ เอาไว้สำหรับคนที่อยากใช้ Supercar สักคันหนึ่งรถในฝันของคุณนะครับ ผมแชร์จากความเป็นจริงที่ผมเนี่ยประสบพบเจอประสบในความเป็นจริงในตัวผมเอง นะครับ ในช่วงเวลาที่ผม มีรถ Supercar ในครอบครองของผม และผมมีวิธีคิดแบบไหนนะครับ อี พี นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อ้น พี วาย เค ครับ ขอบคุณครับ